วัจนภาษาหรืออวัจนภาษาเนี่ยคือเป็นเรื่องของภาษาถูกไหมคะบวกวัฒนธรรมอย่างที่พูดไปตอนต้นแต่มันมีต้องยิ่งกว่านั้น คือการที่เราสามารถอยู่ในประชาคมโลกอย่างเห็นคุณค่าในตัวเองและมีความสุข ด้วยความที่วิทยาลัยศิลปศาสตร์ของเราอะนะคะเป็นวิทยาลัยที่มุ่งเน้นทางด้านการเรียนการสอนภาษาอยู่แล้วนะคะด้านภาษาเนี่ยเราก็ทำกันอย่างเข้มข้นมานานแล้วล่ะนะแต่ในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังโควิดเป็นต้นมาเนี่ยเราก็เริ่มเล็งเห็นว่าเอ๊ะเรื่องวัฒนธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเท่าๆกับตัวภาษาเลยเพราะฉะนั้นเด็กที่เข้ามาเรียนก็ต้องเรียนรู้ภาษาควบคู่ไปกับวัฒนธรรมด้วยนะคะในการทำงานถึงจะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริง จากการที่เราคิดอันนี้เนี่ยก็เอาทั้งหมดที่ศิลปศาสตร์เคยทำมาตั้งแต่ในอดีตเนี่ยนะคะจับมารวมมาคิดมาทำใหม่นะคะจนกระทั่งได้แนวคิดแล้วก็โครงการหลายโครงการที่เกิดขึ้นมาก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ถึงวันนี้นับเป็นความสำเร็จระดับหนึ่งทีเดียวนะคะโครงการที่ว่าก็คือว่าจากเดิมที่เราคิดว่าการเรียนการสอนภาษาเนี่ยเด็กต้องได้ฝึกภาษาณต่างประเทศอันนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้เด็กสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเนี่ยแต่การแค่แลกเปลี่ยนอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอแล้วนะคะเพราะว่าโครงการแลกเปลี่ยนเนี่ยเด็กก็ไปมาแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาการใช้ภาษาก็อาจจะเป็นการเรียนภาษาแบบที่เขาเตรียมมาแล้วสำหรับคนที่จะไปเรียนภาษาและวัฒนธรรมของเขาแต่ใจคิดก็คือว่าการได้เข้าไปอยู่ในสถานการณ์จริงๆแบบได้อยู่ได้ใช้ชีวิตกับคนในชาตินั้นจริงๆได้ทำงานจริงๆตรงนี้เนี่ยอาจจะเข้าใกล้กับชีวิตจริงของนักศึกษามากกว่าจึงได้เกิดโครงการที่หลากหลายขึ้นนะคะเป็นโครงการที่ต้องบอกว่ายากขึ้นด้วยนะคะเช่นโครงการไปฝึกงานต่างประเทศนะคะหรือแม้กระทั่งนักศึกษาของศิลปศาสตร์ที่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยนะคะเราก็ใช้วิธีว่าถึงเด็กจะไม่มีโอกาสไปต่างประเทศนะคะอาจจะด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ใช้วิธีเอาเด็กต่างประเทศเข้ามาหาเด็กศิลปศาสตร์ถึงในบ้านเลย
หลังจากโควิดเนี่ยเรามี เอ็ม โอ ยู ถึง ห้าสิบเจ็ด ฉบับครับ ซึ่ง เอ็ม โอ ยู เองเนี่ยก็จะประกอบด้วย เอ็ม โอ ยู ที่เป็นระดับเป็นมหาวิทยาลัย แล้วก็เป็น เอ็ม โอ เอ ระดับวิทยาลัยกับคู่สัญญานะครับ ซึ่งลักษณะของตัว เอ็ม โอ ยู หรือ เอ็ม โอ เอ เนี่ยแน่นอนว่าจะเปิดโอกาสให้นักศึกษาของเราครับได้ไปฝึกงานต่างประเทศ หรือแม้แต่เรารับนักศึกษาจากต่างชาติเนี่ยเข้ามาฝึกงานกับเรา ซึ่งอย่างที่ท่านคณบดีได้กรุณาอธิบายไปนะครับว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาของเราที่ไม่มีโอกาสได้ไปต่างประเทศ แต่เขาก็ได้มีเพื่อนต่างประเทศมา ซึ่งเราก็มีโปรแกรมที่มีชื่อว่าศิลปศาสตร์ Buddy Program ด้วย ซึ่งศิลปศาสตร์ Buddy Program เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ดีมากๆ เพราะว่านักศึกษาของเราจะได้มีโอกาสฝึกภาษาและเรียนรู้วัฒนธรรมกับเพื่อนชาวต่างชาติครับ
ด้วยความที่ เอ็ม โอ ยู เราเนี่ยมีหลากหลายประเทศมีหลากหลายลักษณะอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยก็จะได้รับฟังประสบการณ์ของนักศึกษาเนี่ยนะคะในมุมที่ต่างๆกันนะอย่างเช่นอาจารย์โน้ตเป็นผู้ดูแลเรื่องการส่งนักศึกษาไปฝึกงานณประเทศฝรั่งเศสนะคะอาจารย์เป็นคนดูแลโครงการเองเลยนักศึกษารวมทั้งหมดเนี่ย สามสี่รุ่นที่ผ่านมาก็ ยี่สิบสามสิบคนนะคะถ้ายังไงอาจารย์ลองแชร์ให้ฟังว่าอาจารย์เจออะไรมาบ้างนะคะนักศึกษากลับมารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ครับผมเอ่อสำหรับเอ่อโครงการการฝึกงานที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยนะครับที่เราเอ่อจัดตั้งขึ้นมาโดยวิทยาลัยศิลปศาสตร์ของเราเนี่ยนะครับเราไม่ได้กำหนดเอ่อเฉพาะนักศึกษาที่เรียนวิชาภาษาฝรั่งเศสเท่านั้นนะครับแต่ว่าเรามองว่าเอ่อนักศึกษาสาขาวิชาอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาเอ่อภาษาอังกฤษนะครับภาษาจีนหรือแม้แต่กระทั่งนะครับนักศึกษาที่อยู่นอกคณะเนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางไป เอ่อฝึกงานนะครับที่ประเทศฝรั่งเศสได้เพียงแต่ว่านักศึกษาก็เอ่อควรจะต้องมีพื้นฐานนะครับภาษาฝรั่งเศสแล้วก็วัฒนธรรมฝรั่งเศสอยู่บ้างนะครับสิ่งที่เรานะครับได้รับ feedback นะครับมาจากเอ่อนักศึกษาไม่ว่าจะสาขาใดก็ตามเนี่ยเราพบว่าเอ่อนอกจากความสามารถทางด้านภาษาที่เขาพัฒนาไปตามเอ่อระดับแล้วเนี่ยนะครับเอ่อนักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวนะครับเข้ากับเอ่อวัฒนธรรมที่อยู่ที่ฝรั่งเศสได้เป็นอย่างดี สามารถที่จะเรียนรู้ในการทำงานในรูปแบบต่างๆ เพื่อร่วมกับนักศึกษาชาวต่างชาติได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เลยก็เลยมองว่าผลของ เอ่อการเอ่อฝึกงานเนี่ยนะครับ นอกจากการพัฒนาทางด้านภาษาแล้วเนี่ยนะครับ เรายังพัฒนาทักษะของการทำงานของนักศึกษาอีกด้วยครับผมครับ
ค่ะตรงนี้ก็ขอเสริมว่าการไปฝึกงานที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะคะหรือว่าประเทศไหนๆก็แล้วแต่ของศิลปศาสตร์เนี่ยเราก็จะเลือกคู่สัญญานะคะตั้งแต่ตอนต้นเลยว่าจะต้องเป็นคู่สัญญาที่ สามารถเสริมสร้างทั้งภูมิรู้ให้กับนักศึกษาได้ขณะเดียวกันก็เป็นเครดิตให้กับนักศึกษาหลังจากฝึกงานไปแล้วเพราะฉะนั้นอย่างเช่นฝรั่งเศสเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นที่ปารีสหรือเมืองอื่นๆนะคะก็จะฝึกงานอยู่ในหน่วยงานที่เป็นระดับห้าดาวเป็นโรงแรมก็โรงแรมห้าดาวร้านอาหารก็ห้าดาวเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ในส่วนที่อาจารย์โน้ตเป็นคนดูแลฝรั่งเศสนะคะส่วนอาจารย์ต้นเนี่ยเพิ่งหมาดๆเลยก็คือดูแลนักศึกษารังสิตเราเนี่ยที่ไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นและเกาหลีนะคะก็เช่นเดียวกันเราก็บอกว่าพรีเมียมไม่แพ้กันทั้งสามประเทศนี้เพราะว่านักศึกษาที่ส่งไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นโรงแรมต้องบอกว่าไม่รู้จะเรียกว่ายังไงเป็นชั้น top ของโลกแล้วนะคะที่คนระดับผู้นำของโลกคนดังๆเนี่ยไปพักเพราะฉะนั้นเด็กเราพอมีโอกาสได้ไปฝึกงานในที่นี้เนี่ยก็มี feedback กลับมามากมายนะคะเชิญอาจารย์ต้นช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
คือพอพอเมื่อกี้ท่านคณบดีได้กรุณาพูดถึงญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยนะครับเราพูดถึง เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันก็ทำให้เราชื่นใจกับนักศึกษาเรามากเพราะว่าอย่างประเทศแรกประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเรามีความร่วมมือทางวิชาการเนี่ยหลายฉบับด้วยกันและอย่างที่ท่านคณบดีได้กรุณากล่าวไปว่า เป็นการลงนามความร่วมมือที่มีการพิจารณามาก่อนล่วงหน้านานแล้วแล้วก็มีการพูดคุยกันมาเยอะ นักศึกษาของเราเนี่ยไปฝึกงานด้วยได้ประสบการณ์ทางภาษาด้วยทางวัฒนธรรมด้วยและที่สำคัญที่สุดคือเขาได้รับค่าตอบแทนที่เขาเรียกว่า
<laughs> มากไปกว่าเงินเดือน
มากกว่าเงินใช่ครับ ซึ่งนักศึกษาเนี่ยไปเนี่ย feedback ที่กลับมาคืออยากอยู่ต่อ อยากไปทำงานต่อ เพราะว่าเขาไม่ได้แค่ภาษา เขาไม่ได้แค่วัฒนธรรม แต่เขาได้มิตรภาพที่เกิดขึ้นด้วย แล้วกลับมาเนี่ยเราก็จะมีการ feedback กับน้องๆครับ และมีการจัดสัมมนาให้กับนักศึกษารุ่นน้องด้วย ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ที่แท้จริง ในทางภาษาเขาเรียกว่าในทางวิชาการเราเรียกว่า knowledge management นะครับคือ เค เอ็ม นั่นเอง ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆ อันนี้คือประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเราได้มีโอกาสส่งนักศึกษาของเราผ่านไปที่โรงแรมฟูจิยานะครับ ซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็ต้องเรียนกับทุกท่านว่ามันเป็นวิสัยทัศน์ของท่านคณบดีครับ ซึ่งอันนี้สำคัญมากๆจริงๆที่เรามองเห็นว่าไม่ใช่แค่การส่งไปเรียนภาษาอย่างเดียว แต่ว่าไปฝึกงานจริง ไปลองใช้ภาษาจริง และได้ลองดูวัฒนธรรมเขาจริงๆ
เรามองว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือนักศึกษาของเราเนี่ยจะต้องมีความสุขนะครับในการเรียนเพื่อที่ว่าเขาก็จะได้เอาความรู้ในการเรียนภาษาต่างประเทศเนี่ยนะครับไปไปไปใช้ได้นะครับในการทำงานนะครับรูปแบบหนึ่งของเอ่อการจัดการเรียนการสอนที่มาจากนโยบายของวิทยาลัยศิลปศาสตร์เนี่ยนะครับก็คือเราจะพยายามจัดทั้งกิจกรรมที่อยู่ในชั้นเรียนและกิจกรรมที่อยู่นอกชั้นเรียนเพราะวิทยาลัยศิลปศาสตร์ของเราเชื่อมั่นครับว่าการจัดการเรียนรู้เนี่ยนะครับนอกห้องเรียนเนี่ยจะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่จะสร้างแล้วก็พัฒนาศักยภาพของผู้เรียนได้นะครับ
สำหรับคนที่เรียนภาษาอยู่แล้วนะคะ มันต้องเพิ่มเติมด้วยความสุขในการเรียนนะมันถึงจะทำให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็อยากจะบอกง่ายๆว่าถ้าเราคิดไว้ว่าเราจะเป็นคนที่เก่งทั้งวิชาการด้วยนะคะ ภาษาเราก็เก่งยอดเยี่ยมนะ เก่งทั้งวิชางานด้วยก็คือทำงานกับคนได้ด้วยนะคะ อยู่ในโลกอย่างมีความสุขได้ด้วยเนี่ย รวมทั้งเก่งเรื่องคนทั้งหมดในโลกนี้ได้เนี่ย คงต้องมาที่ศิลปศาสตร์มรังสิตเท่านั้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ